นุสบาแท็กทีมลูก ทำบุญฉลองวันเกิดสามี อบอุ่นเรียบง่ายทุกปี อบอุ่นน่ารักมากๆสำหรับครอบครัวปุณกัน ของอดีตนางเอกดังนุสบา หลังแต่งงานกับสามีบีพุทธิพงศ์ทั้งคู่นั้นมีลูกชายด้วยกันสองคนก็คือน้องปุณและน้องกัน ตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มหล่อสะพรั่ง ล่าสุดวันคล้ายวันเกิดบีพุทธิพงศ์ช่วงเช้าครอบครัวปุณกันก็พร้อมหน้า พ่อแม่ลูกทำบุญใส่บาตรแต่เช้า ช่วงค่ำก็ร้องเพลงเป่าเค้กฉลองกันอย่างเรียบง่าย มีข้อความว่าทำบุญตักบาตรวันนี้อากาศดีมากๆ อิ่มใจอิ่มบุญ ครอบครัวความสุขอยู่ที่ใจตัวเอง ได้อยู่กับครอบครัวก็สบายใจ วันเกิดปีนี้ตักบาตรทำบุญ ไปไหว้พระที่อยุธยา กลับมาทานข้าวกับครอบครัวเล็กๆของเรา มีความสุขที่สุดแล้ว ขอบคุณนุชและลูกปุณลูกกัน ที่ให้ของขวัญที่มีค่าที่สุด